คนที่มีประกันสังคมมาตรา 33 กับบัตรคนจน จะได้รับสิทธิ์เราชนะหรือไม่ติดตามที่นี่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับสำหรับมาตรการเราชนะนะครับเป็นการเคาะมาตรการออกมาแล้วนะครับสำหรับโครงการเงินเยียวยาอีกหนึ่งโครงการนะครับ ของทางรัฐบาลนะครับ ทีนี้มีหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับเมื่อเราลงทะเบียนนะครับ เว็บเราชนะได้สิทธิ์แล้วนะครับแล้วเราจะไปใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับวันนี้ผมก็ได้นำข้อมูลนะครับเพื่อที่จะมาอัปเดตนะครับว่าหลังจากวันที่ 29 มกราคม 2564 นะครับเราลงทะเบียนได้แจ้งการได้รับสิทธิ์นะครับจากเราชนะแล้วเราจะ ไปใช้นะครับสิทธิ์ในสถานที่ไหนได้บ้างนะครับ จากกรณีนะครับมาตรการเราชนะที่รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน www.raochana.com นั้นเพื่อเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับซึ่งจะมีการจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนรวม 7,000 บาทโดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนะครับ 2564 ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น นะฮะสำหรับการใช้สิทธิ์เราชนะนั้น สามารถใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับวันนี้วันที่ 19 มกราคม 2564 นะครับทางเพจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลได้มีการถ่ายทอดสดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงมาตรการเยียวยาเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับและทีมโฆษกรัฐบาลแถลงผลการประชุมครม.ระบุถึงการใช้สิทธิ์เราชนะนะครับสามารถใช้ได้ที่ไหนดังนี้ 1. ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะครับ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐก็นะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยเข้าไปใช้บริการแล้วสำหรับนะครับคนที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ แล้วก็2นะครับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับคนละครึ่ง ของทางรัฐบาลนะครับ 3 ขนส่งสาธารณะต่างๆเช่นรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับโดยที่หากทางผู้ให้บริการลงทะเบียนกับเราชนะก็จะมีกระเป๋าตังค์นะครับไว้ใช้สำหรับโอนเงินนะครับแล้วก็จะเป็น 4 การบริการต่างๆนะครับซึ่งผู้ให้บริการนั้นต้องลงทะเบียนกับทางเราชนะเช่นกันนะครับผู้ใช้บริการสามารถเลือกใช้บริการได้จากร้านค้าที่มีโลโก้เราชนะนะครับและคนละครึ่งนะครับ สำหรับหลายๆคนที่สอบถามเข้ามานะครับและก็กลายเป็นข้อสงสัยที่มีการถกเถียงกันเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ ประชาชนนะครับที่ตอนนี้นะครับมีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็มีนะครับประกันสังคมนะครับมาตรา 33 ควบคู่ไปด้วยนะครับจะได้รับสิทธิ์เราชนะไหมนะครับ ตรงนี้นะครับวันที่ 19 มกราคม 2564 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากกระทรวงการคลังนะครับได้กำหนดกลุ่มผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนเราชนะหนึ่งในนั้นนะครับก็คือผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 เงื่อนไขดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยตามมาว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ด้วย จะสามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้หรือไม่นะครับและก็ล่าสุดนะครับด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้อัตโนมัติเช่นกันนะครับถ้ารายได้น้อยตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะฮะทางนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รับสิทธิ์เราชนะอัตโนมัติอยู่แล้วโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ก็หายสงสัยไปหลายๆคนนะครับสำหรับผู้ที่ มีประกันตนมาตรา 33 แล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้ารายได้ของคุณนะครับไม่ได้เกินตามที่ทางรัฐบาลเขากำหนดไว้นะครับก็สามารถรับสิทธิ์อัตโนมัติได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ